ใช้ whitening หมดไปหลายกระปุกผิวก็ยังดูเหลืองดูหมองไม่สดใส ต้องแยกให้ออกก่อนว่าเหลืองแบบไหนคือเหลืองที่เกิดจากโรคแบบไหนคือเหลืองผิวแก่ อันดับแรกให้เช็คที่ตาขาว ถ้าตาขาวเริ่มเหลือง ผิวที่ตัวเหลืองขึ้นอย่างชัดเจน ปัสสาวะสีเข้ม อึมีสีซีด หรือว่าร่างกายเริ่มมีอาการคัน และก็มีอาการอ่อนเพลียร่วมด้วย แบบนี้ให้รีบไปโรงพยาบาล เพราะต้องไปตรวจเช็ค บางทีอาจจะมีปัญหาที่โรคตับ ท่อน้ำดีอุดตัน หรือว่าเกิดนิ่วในถุงน้ำดีได้ แต่ถ้าไม่ได้มีอาการแบบที่พูดมาเลย นั่นแปลว่าผิวแก่ไปตามอายุ แก่ไปตามวัย และถ้ายิ่งเป็นคนที่ชอบกินหวาน ชอบกินชานม กินขนมปัง พวกแป้งขัดขาว แบบนี้ยิ่งชัดเจนเลย เพราะว่าเจ้าน้ำตาลจะไปจับกับโปรตีนทำให้เกิดปฏิกิริยาไกลเคชัน ก็เหมือนเวลาที่เราเคี่ยวน้ำตาลแล้วเกิดไหม้ก็จะกลายเป็นสีคล้ายๆคาราเมล สีที่ผิวเราจึงออกมาเหลืองๆคล้ำๆแล้วก็หมองๆ วิธีแก้นะคะ ก็คือให้ลดการกินน้ำตาลลงก่อน ลดการกินแป้งขัดขาว แล้วก็ให้เพิ่มผลไม้ตระกูลเบอร์รี่และชาเขียว และยังมีอีกหนึ่งวิธีที่เหมาะสำหรับใครหลายๆ คน ก็คือการเลือกใช้สกินแคร์ที่มีส่วนประกอบของสารที่ช่วยลดการเกิดปฏิกิริยาไกลเคชัน อย่าง ISDIN Age Contour 2 กระปุกนี้ที่เขามีคาโนซีน ที่มีงานวิจัยรองรับแล้วว่าช่วยลดโอกาสที่น้ำตาลจะจับกับโปรตีนที่ผิว จึงทำให้ผิวที่ดูเหลืองๆหมองๆไม่สดใสนั้นดูดีขึ้น และยังมีเมลาโทนินและเปปไทด์ที่ช่วยฟื้นฟูผิวได้อย่างล้ำลึก ต่อต้านอนุมูลอิสระ ลดเลือนริ้วรอย ช่วยปกป้องผิวจากฝุ่น PM 2.5 ใครที่ยังชอบทานหวาน และอายุมากกว่า 30 ปีขึ้นไปแล้ว แนะนำเลย 2 กระปุกนี้ สีขาวใช้ตอนกลางวัน และสีดำใช้ตอนกลางคืน